ยัง แหลมครับนะครับช่วงที่ผ่านมาเราเก็บตัวไงบ้างครับช่วงโควิดที่หยุดชกไปสองเดือนกับสามเดือนเนี่ย
ครับผมก็ ช่วงโควิดนี้ผมก็เก็บตัวเข้าค่ายอยู่ตลอดครับไม่ได้ออกไปไหนก็มี
อืม
ซ้อม กระสอบแล้วก็วิ่ง ที่ลู่วิ่งที่ที่ค่ายครับผม
อืม แล้วเป็นไงความเป็นอยู่ช่วงช่วงที่ผ่านมาเรามีต้องปรับตัวมากน้อยแค่ไหนที่ไม่ได้ออกไปไหนเลยแล้วก็ การซ้อมก็อาจจะไม่เหมือนเดิม
ครับผมก็ มีปรับตัวครับก็ เราแค่ไม่ได้ไปวิ่งที่ ข้างนอก
อ่า
แล้วก็เก็บตัวที่ค่ายซ้อมอย่างเดียวครับผม
อ่าฮะ
รัฐบาลปลดล็อกครับให้ฝึกซ้อมได้แล้วตอนนี้ห้ามลงนวมเป็นไงบ้าง
ก็ช่วงนี้ก็ยังไม่ไม่ได้ลงครับก็ต่อยกระสอบ แล้วก็เล่นลม
อืม
ไปก่อนครับ
ผลกระทบครับจากโควิดนะครับทำ กระทบอะไรกับแหลมบ้างครับกับการที่จะไปทวงเข็มขัดกลับมา
ก็ ผลกระทบก็มีเอ่อ มันก็มีมีผลกระทบครับผมก็ เรา ไม่มีรายการมาเนี้ยครับแล้วก็ไม่ได้ เอ่อไปชิงแชมป์โลก ครับผม
ครับแล้วก็การที่เราไม่ได้ซ้อมแบบลงนวมเนี่ย ต้องใช้เวลาคิดว่าใช้เวลาสักสักกี่สัปดาห์ฮะถึงจะเรียกว่ากลับมาเหมือนเดิม
อืมผมคิดว่านะสัก ถ้าไม่ลงนวมนะครับก็ประมาณสัก
อืม
สิบวัน
อืมไม่ไม่หมายถึงว่าถึงถ้าเรากลับมาลงนวมได้แล้วเนี่ย
ก็สองอาทิตย์
ใช้เวลากี่วันถึงจะกลับมาเรียกว่าเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม
ก็
ประมาณกี่วัน
สองอาทิตย์ประมาณสองอาทิตย์ครับ
อืม
ครับลง
แล้ว โปรแกรมหน้าที่จะเจอกับมันหน้านี่เป็นไงเรามีการเตรียมตัววางแผนไงมั่ง
ก็ผมก็ตอนนี้ผมยังยังไม่ลงนวมใช่ไหมครับผมก็ซ้อม
อ่าฮะ
ต่อยลมเล่นกระสอบไปก่อน
อืม
แล้ว ตอนนี้ถ้าลงนวมได้ก็
อืม
พี่อำนาจเป็นมวยที่เป็นมวยฝีมือและเป็นมวยที่ที่ถอยครับ
อืม อืม
ว่าถามว่าต่อยยากไหมก็เป็นมวยที่ต่อยยากครับผม
อืมความมั่นใจครับเจอกับอำนาจ
ก็ผมคิดว่ายังไงก็ต้องชนะน็อกแน่นอนครับผมฝากฝากพี่อำนาจไปด้วยนะครับ
ครับผม
ซ้อมซ้อมซ้อมมาดีนะครับผม
ครับมีอะไรฝากบอกถึงรัฐบาลไหมตอนนี้ไม่ปลดล็อกให้มวยกลับมาต่อยได้ครับ
ครับผมก็อยากให้รัฐบาล ปลดล็อกแล้วก็อยากให้ ให้ มีนักมวยให้ให้ต่อยกลับมาต่อยได้ครับผมนะ
อืม
ก็ฝากบอกด้วยนะครับผม
ครับผมข้ามไป step ต่อไปครับโอกาสที่จะกลับมาชิงแชมป์โลกเนี่ยตอนนี้มันเป็นการตัดเชือดกันระหว่างโรมันกอนซาเลสกับ เอสตราด้าก่อน
ครับ
ในสายตาแหลมเนี่ยดูว่าเอสตราด้ากับกอนซาเลสเนี่ย ใครดูได้เปรียบถ้าเจอกัน
เออผมว่าผมยังไงผมก็คิดว่าโรมันครับ
อืม
ก็อยากให้โรมันชนะ อ่าเอสตราด้าก็เคยเคยต่อยกันมาแล้วครั้งหนึ่ง
อืม อ่าฮะ
สูสีครับสูสีคู่ขี้สูสี ก็คิดว่า
อืม
ยังไงคิดว่าไฟถ้าต่อยกันจริงๆผมคิดว่าโรมัน ชนะแน่นอนครับ
ครับผมแล้วสมมติถ้าเราไปเจอกับโรมันภาคสามนี่เป็นไงบ้างฮะ
เอ่อ โรมันนี่ก็เป็นมวยที่ ต่อยต่อยยากเหมือนกันนะครับเพราะเป็นมวยที่
อ่าฮะ
ถามว่าหมัดหนักไหมก็ก็หนักอยู่ครับ ก็คิดว่าชนะ
ก็ยังมั่นใจ
มั่นใจใช่ครับเพราะว่า
ว่าจะชนะได้เป็นครั้งที่สาม
ใช่ครับเพราะว่าเราเคยเคยต่อยกันมาสองครั้งแล้ว
อืม
ก็ไม่มีปัญหากับ การต่อยกับโรมันครับผม
ครับผมท้ายนี้ฝากอะไรถึงแฟนมวยครับที่รอการกลับมาของแหลมอยู่ครับ
ครับผมผมก็ขอฝากพี่น้องชาวไทยทุกคนครับช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็ ถ้าผมได้ชิง ชิงแชมป์สมัยที่สามผมจะกลับ มาเป็นแชมป์โลกอีกครั้งหนึ่งครั้งหนึ่งครับผม ยังไงก็ขอฝากพี่น้องชาวไทยทุกคนด้วยครับ
ครับผม
ช่วยเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ
โอเคครับ